และในวันนี้เราก็มาอยู่เกม fan-made Five Nights at Freddy ภาคหนึ่งขนาดเกมเขายังมี fan-made แล้วเมื่อไหร่กูจะมีแฟนกับเขาสักที เล่นมุกหน้าตบเหลือเกินนะไอสัตว์ เริ่มเกมมาอย่างเคยแล้วก็จะได้มาอยู่ในห้องยามนั่นน่าเหม็นๆบูๆนี่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ผิดแปลกอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือกูขยับไม่ได้ และเมื่อพูดถึงสิ่งที่มันต้องมีทุกภาคเลยคงจะไม่เว้นพัดลมหรอกนะซึ่งผมอยากจะถามกับตัวละครเรามากเลยนะว่า มึงปิดพัดลมได้ไหม มันกินไฟนะมึงเห็นไหมไอ้เชี่ยผมก็ได้เปิดกล้องเพื่อเช็คความปลอดภัยของร้าน แล้วก็ได้พบว่าไอ้ไก่แม่งเดินป้วนเปี้ยนแล้วไง ผมแทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะได้เห็นหน้าชิก้าชัดๆแบบ Full เอช ดี มันคงจะเป็นอะไรที่สมจริงมากๆแน่นอน นั่นแหละเว้ยชิก้าที่อยู่ดีๆปากก็หลุดออกมาแล้วแถมลอยได้บวกกับโครงกระดูก endo ที่แม่งหลุดออกมาแล้วก็ลอยค้างกลางอากาศอยู่อย่างนั้นอะความยากของคืนที่ห้านั่นก็คือการจับตามองกล้องของฟ็อกซี่มันต้องเข้าไอ้เหี้ยนี่เจอบอนนี่แล้วมึงแม่งก็ไม่ต่างอะไรจากชิก้าเลยไอ้เหี้ยเอาตรงๆเลยนะกูว่าเกมแม่งไม่น่ากลัวเพราะว่า bug อย่างนี้แหละระบบเกม gameplay อะไรอย่างงี้ก็ทำดีนะแต่ว่าไอ้โมเดลหุ่นแม่งค่อนข้างที่จะ bug เยอะเกินไปหน่อยแต่ละตัวแม่งกลายเป็นหุ่นไม่สมประกอบแล้วไปเหี้ยอะไรของขาดอ่ะ ตูดแม่งโคตรน่าตบผมทนไม่ได้เรื่องอยู่แต่ในห้อง ผมจึงออกเดินสำรวจรอบร้าน และนั่นก็ทำให้ผมพบกับสิ่งที่โคตรสุดยอด Amazing นี่ก็คือ ใช่ เห็นใช่ไหมนั่นคือไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยนี่แหละ อย่างที่เห็นเลยก็คือห้องนี้เราจะพบกับโครงกระดูก endoskeleton แล้วก็มีหัวของหุ่น animatronic มากมาย ซึ่งตอนผมเข้ามานะผมเสียวว่าไอ้เหี้ยนี่มันจะมา jump scare เรามากเลยเว้ยไอ้ตัวหุ่น skeleton นี่แหละ แล้วหลังจากนั้นผมก็ดันเหลือบไปเห็นฟ็อกซี่ที่ทะลุม่านออกมา ผมจึงต้องรีบกลับไปที่ออฟฟิศเพื่อรับมือฟ็อกซี่ โอ้โหเทคนิคแห่งการอ้อมทางขวามาเพื่อมาปิดประตูทางซ้ายยังไงล่ะเล่นตั้งนานแล้วเพิ่งตีหนึ่งนี่หมายความว่าไงวะ ผมที่กำลังจะพับกล้องลงมาเพื่อมาปิดประตูทางซ้ายและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น วิ่งเร็วจะกระเดินแฟนได้ชิบหายเกินไหวเฮียตะกี้นี้แม่งเอาใหม่เลย เอาจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันควรจะมี Easter egg ที่แบบผลักออกแล้วมันแบบเป็นทางลับอะไรประมาณนั้นเว้ยแต่ว่าเป็นทางลับไปห้องไอ้ kitchen นะเออห้องครัวเพราะว่ารู้สึกว่าห้องนี้มันจะเป็นห้องที่ Golden Freddy อยู่ไงล่ะเอาละแล้วในคืนนี้เราจะมาเล่นแบบลักไก่กัน โดยการที่เราจะอยู่แต่ในห้องน้ำแบบนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยวนะ what เอาเฮ้ยกระโดดเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตัวเราเป็นสีม่วง แล้วก็มีออร่าสีม่วงๆที่ดูเกย์มาก ทีงี้นะรีบมาเชียวนะไอสัตว์นี่ พอเราลองมองก้มไปที่ตัวเราดูดีๆ แล้วเนี่ย เราจะพบได้เลยว่าแลกโอ้นั่นไงชิกะออกมาเดินแล้วแม่ผมคิดว่าเราควรจะเล่นแบบจริงจังได้แล้วนะ เพราะว่าเราอยู่ที่คืนที่ห้ามาตั้งนานแล้วไม่เคยผ่านสักทีเอามา เราจะเข้าสู่โหมดเซียนกัน จะเล่นแบบโคตรจริงจังเลยมาจู่ๆผมก็เห็นแขนตัวอะไรไม่รู้โผล่มาทางประตูด้านขวา เอาเปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ